รองเท้ากัดเลย รองเท้ากี่กัด
ไปไหนต่อ
ทางไปวันแม่เนี่ย
เขาทำเป็นทางเลย พ่ออันนี้เป็นหินไหมนี่
หินเหมือนกันนะข้างล่างแต่มัน ปกคลุมด้วยดินเฉย
นี่เหรอ นี่
ๆครับ ดิน
แต่วานพ่อมันยาวกว่าตั้งแต่ต้นทางเลย
ใช่ ไกลกว่า <coughs>
เอาไม้มาต่อมาเป็นบันได
ดูทางหน่อย
เออวาลูก
ครับในวานลูก
โคตรแคบเลย
อืม มันไม่มีที่เดินเลยเขาไม่ให้ไปเลยเห็นไหม มันเดินยาก
รอยเท้า
อืมไม่ใช่
นึกว่าอยู่รอยเท้า
รอยหินแตกเฉยๆ
มีน้ำด้วย
อืม เดี๋ยวลูกก็ตก
ถ้าลุงคุมมาเดี๋ยวลุงคุมมาถ่ายรูปด้วย พี่พี่นี่มาดันต้น ทำท่าอย่างนี้นะ
นี่มันต้องตรงนี้
ตรงนี้นี่ ยืนทำมือดันทำมือยกมือขึ้น
ถึงอยู่เหรอ
ยก
แล้วขอถ่ายได้ไหม
แป๊บนึงทีละคน
นี่ตรงนี้
นั่นน่ะดูทำท่าดันก้อนหินน่ะนะ
ดันอะไร <laughs> ดันก็ทำแรงๆกัน
เห็นอยู่บอกก้อนหินน่ะไหม ท่าแรงๆหน่อยไหมเออพอดีหนึ่งสอง
อืม
หนึ่งสอง ดันไว้หนึ่งสอง หนึ่งสอง เออ โอเค
ตรงไหนนะ
ครับ ขยับเข้ามาอีก
ตรงไหน
ตรงนี้แหละยืนเลยทำเลยทำท่า
ดันดิ
ดันจะไปปล่อยพลังอะไรก็ดันก้อนหินก้อนนั้นแหม
<laughs>
อะไร
หนึ่งสอง มองแม่มา
เอามือติดกันไว้ครับดันก้อนหิน
อือ
มันจะถ่ายง่าย
เอามือชิดกันสิ
มือมือกล้องเราเลื่อนหาครับซ้ายขวาแล้วยกขึ้นลงได้ครับ
มือชิดกันนะเออดันใส่ดัน
เราขยับให้น้องอยู่เฉยๆครับ
อ่ะพ่อพ่อหนึ่งสอง
ถ่ายง่าย
มองแม่สิครับ มองแม่ครับ
มันสูง ตายเลยนี่
น้ำโขง
ชี้เอาไหม
เอาก็ได้
อือฮึ
เดี๋ยวไปอีก
โอ้มือเดียวเลย ดันมือเดียวเลย เออ
แข็งแกร่งที่สุดนะ
เบ่งตูดเลยไหม
ชัดชาติ ชาติที่แข็งแกร่งที่สุด
โอเค
ถึงกับชนะซูเปอร์แมนได้
นิ้วก้อย
สวยไหม
ใช่
ไหนชัยพร
ทางนู้นใช่พอ
ใช่ทางนู้นเปล่า เลาะไปตามถนนริมโขง
อืม
เอาถ่ายก็ได้ไม่ต้องเอา ให้เห็นวานตัวนั้นด้วย ให้เห็นวานตัวนั้นด้วย